รู้ว่ามันไม่ควรเกิด รู้แต่ไม่ห้ามใจ รู้ทั้งรู้ว่าต้องเสียใจปล่อยใจได้ไปรักเธออ้อมกอดที่เคยฝากไว้ รอยจูบที่เคยในฉัน วันนี้เพิ่งรู้ว่าไม่สำคัญเมื่อเธอนั้นยังเป็นของใคร มันผิดที่ฉัน และเธอ ปล่อยให้อารมณ์พาไป โดยที่ไม่คิดว่าคนข้างกายเธอนั้นจะเสียใจเธอได้รู้ หากความรักมันทำให้ใครบางคนต้องมีน้ำตา ความรักที่มันเกิดผิดเวลาทำให้เราเพลอใจ เราต่างก็รู้ว่ารักครั้งนี้สุดท้ายต้องเป็นเช่นไร ไม่ใช่เขาที่ควรรับรู้อะไร คนที่ควรเสียใจคือเราสองคน หากปล่อยในมันต้องเป็นอย่างนี้ คงไม่ดีถ้ามีใคร ต้องเจ็บช้ำ ฟ้าอาจทำให้เราได้รักกัน แต่มันเกิดผิดเวลา มันผิดที่ฉัน และเธอ ปล่อยให้อารมณ์พาไป โดยที่ไม่คิดว่าคนข้างกายเธอนั้นจะเสียใจเธอได้รู้ หากความรักมันทำให้ใครบางคนต้องมีน้ำตา ความรักที่มันเกิดผิดเวลา ทำให้เราเพลอใจ เราต่างก็รู้ว่ารักครั้งนี้สุดท้ายจะเป็นเช่นไร ไม่ใช่เขา ที่ควร คนที่ควรเสียใจ คือฉัน เอง
ได้แล้วเสียงดี
สวัสดี
ไปเอาเสียง
มาก
ค่ะ
มาจากไหนตัวก็แค่นี้
โอ้ย
โอ้
ตัวเล็กนิดเดียวอ่ะค่ะค่ะค่ะ
มาใกล้ๆนี่ลูกมา อ่ะขอต้อนรับน้องปรางนะครับ ปรางทิพย์นะครับ เข้าสู่ยกล้อบันเทิงห้า
ค่ะ อ่า
นะครับปรางทิพย์นี่เป็นคนหนึ่งที่ผ่านเวทีของ The Voice นะฮะ Thailand ซีซั่นที่
อืม
สาม
ค่ะ
นะ ตอนนั้นประกวดเป็นเพลงลูกทุ่งใช่ไหมเป็นแนวแนวเป็นแนวลูกทุ่งไหม
นิดหนึ่งค่ะ
นิดหนึ่งอืม
นิดนึงนิดนึง โอ้ยทำไมตัวเล็กน่ารักขนาดนี้
นะ
ตัวแค่นี้เองเป็นลูกพี่เลย <laughs> เออ
อายุเท่าไหร่อะลูก
อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ยี่สิบ
ยี่สิบสามอืม
ยี่สิบสามเขินนะขี้อายเสียงดีมากเสียงดีมาก
ใช่
เสียงดีจริงๆร้องเหมือนเหมือนเหมือนไม่ได้ร้องอ่ะเหมือนใช้
จริงๆสุดๆเลยนะคะ
อืม
ลมแล้วก็ปล่อยไปตามโน้ตเอาไมค์มาให้พี่
เออ เออเขินเขิน
ได้
ทำไมคะ
เขินเขิน
ค่ะ
เอากลับบ้านนะ
เขิน
เผื่ออยากร้องอะไรอย่างงี้ค่ะ
เออเออ
นะเออผิดเวลาเมื่อสักครู่นี้อืมเป็นไงบ้างเพลงมันเป็นแนวประมาณไหนฮะลูก
ค่ะ
เหมือนแบบเป็นรักสามเศร้าว่าเราแบบไปแอบรักเขาอะไรประมาณนี
อืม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 
เออ้ เออเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในชีวิตไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมีแต่คนมาแอบรักเรา
ไม่มีเลย
อุ้ยแล้วเวลาตัวเองถ่ายทอดแล้วตัวเองคิดอะไรเวลาถ่ายทอดอารมณ์อารมณ์มันมาเต็มมากเลย
อ่า อ่าอ่า
จริง
เก่งอ่ะ
จริงๆแล้วอืมก็ร้องตามเนื้อเพลงมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืมคือเข้าใจกับเนื้อ
อ่า
ใช่ใช่ค่ะ
เพลง
เข้าใจกันเลยเออขี้อายขี้อาย
ใช่ไหมฮะอืม ไม่ค่อยพูด
ไม่ค่อยพูดพูดน้อย
แต่เวลาร้องอันนั้นเดี๋ยวให้น้องร้องยี่สิบเพลง
เออเออเอองั้น
ตอนนี้เปิดคอนเสิร์ตให้น้องเลยร้องสู้ตายมาก
เรา
แล้วคำว่าเจ้าแม่ฟิวชั่นมาจากไหนอะลูก
เออ เออใช่
อืมก็ มีคนให้หนูมาอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าหนูเป็นคนแบบร้องผสมเก่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ผสมคือชอบผสม อาร์ แอนด์ บี ผสมลูกทุ่ง
อืมอืม
ผสมกันไปหมด
อืม
เออร็อกได้ไหมร็อกร็อก
ใช่ ได้
ได้ด้วย
ได้
เฮ้ยฮิปฮอปฮิปฮอป
ได้
ต้องได้แน่นอนเพราะว่าหนูเองอะอยู่ทีมเฮียเจออี้บอย
อ๋อไม่ธรรมดาเออ
ลูกทุ่งเอางี้ ร้องลูกทุ่งให้ฟังหน่อยที่แบบชอบอ่ะที่เป็นไอดอลของเราตอนเด็กๆที่เราชอบร้องเพลงอ่ะเห็นบอกว่าชอบร้องเพลงตั้งแต่ตอนสมัยยังอ่านหนังสือไม่ได้เลยเด็กๆอ่ะก็ร้องได้แล้วใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นร้องเพลงของใครอะลูก
อืมของพี่ยุ้ยญาติเยอะ
ของพี่ยุ้ยเหรอ
มีเยอะเออ
ค่ะใช
เดี๋ยวร้องสิร้องสิร้อง
่
อ่ะลองลองลอง
ร้องให้ฟังหน่อยสิ
ไออ่าเพลงนี้เพลงนี้เพลงแรกในชีวิตที่ร้องได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเคเอาเพลงอะไรก็เอา
ตั้งสติอะค่ะ
เออมันซนดีนะคนนี้
เออ เพลงอะไรก็เอาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เอาไม้เรียวมาสิ
เอามา
แป๊บนึงค่ะ
เอามาลูก
น่ารักหรือน่าตีจัง
อ๋อได้ เพลงอ่า มันหล่อหล่อดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตึงตึง หล่อจังเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ใช่ ว่าได้ลืมไปแล้วตอนเด็กแล้ว
จะแอลผู้ชายซะหน่อยนี่เพลงแอลผู้ชายพี่ชอบมากเพลงอย่างนี้มันเหมาะมาก วันหลังไปกับพี่
ที่ไหนอะคะ
ไปไหนก็ได้ เดี๋ยวหนูร้องพี่ก็แอลเข้าไปแอลเอ
อืมโอเค
อโอเคปะ
หนูว่าไม่ได้แน่ๆเลย
พาแม่เข้าไปด้วยนะวันหลังพาแม่เข้าไปด้วยเออเออพาแม่ไปด้วย
พาแม่มาด้วย บอกว่าอะไรป่ะไม่ได้แน่ๆ
ไม่ได้แน่
เออ แล้วแล้วแล้วแนวเพลงที่ที่ลูกทุ่งอ่ะร้องได้แล้วแล้วถ้าเป็นเป็นเป็นแรปแบบพี่โจอี้
เออ
ที่เราที่เราเคยร้องอ่ะมีไหม
เออ
ๆมีเพลงนี้หนูชอบมากหนูเอามา
อ่ะลองสิเอาสิเอาสิ
เออ
ทำเองมันจะเป็นเพลงลูกทุ่งนี่แหละแต่ว่าหนูเอามาทำเป็นแรปชื่อเพลง
เออ เออ
กรุณาฟังให้จบ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะที่ปรับเสียงอยู่ตรงไหนพี่เปิดเสียงนิดนึง
ประมาณ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
หนูเพิ่งตื่นใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ๋อโอเคโอเค อ่ะอ่ะอ่ะโอเค
เพราะว่าหลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอแต่เช้าก็มองว่าเจอก็คิดถึงเธอเป็นประจำจะมันก็ลอยออกไปหาเธอทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออเอาสิ
โอ้ชอบอ่ะเก่งอ่ะเออร้องร้องเพลงได้หลายแนวมากเลยอ่ะ
เก่งนะ เก่งเก่งเพลงของ เพลงของพี่ตั๊กลีลาได้ป่ะ ได้โปรดพูดความจริงอะไรเงี้ย
ขอเกิด
ไม่ได้
เนี่ยเขาเกิดไม่ทันไง
ไม่ทัน เออเกิดไม่ทันหรอกโอ
ผิดละผิดพี่ขอ้โทษด้วยที่พี่แก่
ไม่เป็นไรค่ะ
นะแล้วเพลงนี้ใครเป็นคนทำเพลงให้ดูแลในส่วนของดนตรีให้ยังไงบ้าง
ก็จะเป็นจากค่ายณัฐาโปรเจกต์เป็นคนทำให้ค่ะจะเป็นคนทำดนตรีให้ปางทั้งหมดเลย
อืมอืม อืมอืม
อืม
ทั้งตัวเพลงปางเองแล้วก็ตัวเพลง cover ทุกเพลงเขาก็จะเป็นคนทำให้หมดเลยค่ะ
อ
อืมื
ม
เนาะ
ใช้เวลาเตรียมการนานไหมคะกว่าจะได้เนี่ยเนาะ
คือ
นานเหมือนกัน
คือ คือคือต้องบอกว่าน้องมี
นานนาน
skill ในการร้องเพลงดีมาก อาร์ แอนด์ บี อย่างเพลงเมื่อสักครู่นี้พี่ว่าน่าจะออกเป็น
เออ
soul เป็น อาร์ แอนด์ บี เนาะ
เออ
เอออย่างพวกนี้ต้องเรียนไหม
ไม่เรียนไปขโมยฟัง
ไป
แถวข้าวสารอะไร
ครูพักรักจำ
ต้องไปข้าวสารบ่อย
ต้องไปข้าวสารเหรอ
ไปเข้าสาร ไป
อืมพี่จะได้หลุดออกจากสีลมสักที
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่คะเราจะ
เพราะชีวิตพี่ก็อยู่แต่แถวสีลมไม่เคยไปข้าวสารเลยน้องเอ้ยมันไม่ใช่ target พี่เข้าใจป่ะ
บางทีพี่ก็ไปจตุจักรนี่แหละ เฟกเฟกอะไรเนี่ยร้านเฟกอ๋ออ๋ออ๋อเหรอปิดไปแล้ว
ไม่มีแล้วเขาปิดไปแล้ว
ๆเปิดใหม่แล้วย้ายไปอีกซอย
อ้าวรู้อีก เฮ้ยทำไมเรารู้ล่ะ
อ๋อย้ายย้ายเข้าไปในซอยเหรอ
อ๋อหนูไปเที่ยวบ่อยแล้ว
ไปแถวบังกะโลบังกะโล
อันนี้ก่อนไปต้องแลกตังค์เข้าก่อนนะคะ
เราเนี่ยไหนบอกตื่นเต้นไม่ค่อยรู้
เมา
อะไรนะ
ไลฟ์
เดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ
เออ
อ่าต่อ
อเอา
แหม
ค่ะเป็น
ต่อต่อไปถึง
น่ารักเออ
เป็นเพลง
ไหนแล้ว
นี่เวลาพูดเก่งๆก็น่ารักดีเนาะ
เออ
ยืนเงียบเป็นตุ๊กตาเสียกบาลอยู่นี่แหละ
กระแสตอบรับกระแสตอบรับหน่อยเป็นไงบ้าง
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นนะ เออ feedback เป็นไงลูก
เออ
feedback ก็ลงมาแป๊บเดียวก็มีคนแชร์ไป
เออ
แต่ที่โกรธที่สุดคือเอาไปทำเป็น แนวรถบัมป์อะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
เอาเอา
หนูล้อเล่นแต่หนูก็ชอบก็ทุกคนก็ชอบนะคะแบบร้องตามอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาบอกว่าร้องยาก
เมื่อก่อนเราก็ cover เขาเนาะเดี๋ยวนี้มีเพลงมีคนเอาเพลงของเราไป
ใช่
cover อย่างนี้เป็นไงบ้างรู้สึกไง
ใช่ ก็รู้สึกดีนะคะที่แบบเออจำเพลงเราได้ชื่นชอบเพลงเราอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อ่ะสำหรับแฟนๆที่อยากจะเข้าไปติดตามผลงานของน้องเข้าไปได้ทางไหนบ้างมีแฟนเพจไหม
มีค่ะตอนนี้นะคะเข้าไปติดตามปรางได้ที่ปราง The Voice Season สามนะคะเป็นแฟนเพจส่วนตัวนะคะหรือว่าจะเป็น Facebook ปรางปรางทิพย์ก็ได้นะคะแล้วก็ตอนนี้เพลงผิดเวลาเนี่ยมีให้ดาวน์โหลดแล้วที่จุกแอปพลิเคชันนะคะกับ
เอ
อ่า
ไอจูนด้วยค่ะ
อ เฮ้ยน้องเริ่มเครื่องเริ่มร้อนพี่ว่าพรุ่งนี้มาใหม่อีกรอบนึง
อ๋อ
เครื่องเริ่มร้อนแล้วได้ละ
อ๋อเดี๋ยว
วันหลังทีมงานต้องนัดแต่ตีสี่เว้ย
ได้ละ บอกว่าก่อนจะร้อนอ่ะเราช่วยท้ายๆ
เออ มันมันมันนัดตอนเจ็ดแปดโมงไม่ได้เลยต้องนัดน้องมาตีสี่แล้วน้ององค์มาแล้วองค์มาแล้วองค์มาแล้วเออเออ
เออ โอ้โอ้ค่อยๆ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 เออ
เอาล็อกล็อกสักนิดหนึ่งล็อกล็อกหน่อยเอาล็อกหน่อยก่อนไปล็อกล็อกหน่อย
แซวแซว ล็อกหน่อยล็อกหน่อยล็อกหน่อย
อะไรล็อก
ไม่ใช่
ล็อก
อะไรคะ
ไม่
ล็อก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 เพลงอะไรก็ได้
ล็อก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 
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบางเนอพี่เนอ
โอ้
อะไรประมาณเนี้ย
เออ
นี่ไงลูกทุ่งแบบร็อกร็อกเอ
บ๊ายบาย
อไม่บายแล้วอ่ะ
ไปไหนเราเจ้าของรายการก็จะไม่ได้ลาพิธีกรจะไม่ได้ลาเลยที่ลาแล้ว
อ้าวล่ะโอเคค่ะ
อ่ะฝากติดตามน้องด้วยแล้วกันนะครับน่ารักมากแล้วร้องเพลงดีมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณน้องปรางมากเลยนะลูกนะ
จริงจริง ขอบคุณนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ครับอุตส่าห์ตื่น
ขอบคุณค่ะ
พี่
เช้ามามาลอยฟ้าด้วยเว้ย
เออเหรอ
โอ้น่ารักมากเลย
ตอนกลับมอไซค์
นะ
คนแน่นมากเมื่อกี้โดนผลักด้วย
อ่ะ
โอ้
โดนผักด้วยใช่ไหม
ยน่าสงสารจังเลย
นะ
อ่ะให้เจ๊ไปจัดการไปแล้วหมดเวลาแล้วค่ะ
พรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้เจอกัน
นะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เราต่างก็รู้ว่ารักครั้งนี้สุดท้ายจะเป็นเช่นไร